ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ ทาง มอบกันต่อเรื่อยๆเลย
ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเลี้ยวขวา
มีคนนำทางด้วย ลูกค้ามารอรับหน้าถนนใหญ่ อ่าถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะตอนนี้ ไว้หน้าบ้าน
ค่ะสวัสดีนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะขอต้อนรับเข้าสู่เพจ นิวฮอลแลนด์นครราชสีมานะคะแล้วก็ช่อง YouTube ของพี่อ้อยนะคะนิวฮอลแลนด์พี่อ้อยสงวนพงษ์แทรคเตอร์โคราชค่ะค่ะ อ่าวันนี้พามาส่งมอบกันอีกแล้วนะคะค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน้าเบื่อตากันนะคะช่วงนี้ส่งมอบกันรัวๆเลยนะคะค่ะสู้กับสถานการณ์โควิดนะคะ ก็เมื่อกี้เดินทางมาจริงๆก็ปิดปิดหน้าแล้วค่ะคือใส่หน้ากากอนามัยค่ะแต่ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าก็ขออนุญาตถอดนิดนึงค่ะ ในเขตพื้นที่ตรงนี้ อ่าลูกค้านะคะอยู่ที่ บ้านตะแบงค่ะตำบลทองหลางนะคะอำเภอจักราชค่ะวันนี้พี่อ้อยมาในเขตอำเภอจักราชนะคะนครราชสีมาค่ะค่ะขอทักทายนะคะทุกท่านนะคะ อ่าจะเห็นบรรยากาศลูกค้านะคะนู่นวันนี้อลังการงานสร้างกันเลยนะคะมีลูกโป่งด้วย ค่ะ ลูกค้าท่านนี้ก็เอ่อเป็นลูกค้าทางเพจพี่อ้อยนะคะแล้วก็ได้ติดตามกันมาแล้วก็นัดดูรถกันค่ะดูรถเสร็จปุ๊บก็จองรถแล้วก็นัดส่งมอบกันวันนี้ค่ะ เมื่อวานนี้พี่อ้อยก็ได้ไปส่งมอบที่จังหวัดขอนแก่นนะคะอำเภอหนองเรือค่ะเมื่อวานเป็นตัวแคปแอร์เอ่อ ที ดี ห้าจุดหนึ่งศูนย์ เมื่อวานนะคะค่ะแต่สำหรับวันนี้มาส่งมอบ รุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ ค่ะ ที ที สามจุดห้าศูนย์ ค่ะตัวพระเอกในดวงใจของทุกท่านค่ะค่ะยัง ยังฮอตยังฮิตกันอยู่นะคะค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อยให้ไปดูใกล้ๆเลยนะคะค่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นบ้านลูกค้านะคะค่ะเป็นบรรยากาศบ้านลูกค้านะคะวันนี้พี่อ้อยมาแต่เช้าค่ะมาถึงแต่เช้าเลยเพราะอยู่ใกล้ๆอ่าเดี๋ยวพี่อ้อยขออนุญาตกลับกล้องนะคะจะเห็นบรรยากาศอันอบอุ่นเลยค่ะของลูกค้านะคะ <laughs> สวัสดีค่ะแม่ <laughs> สวัสดีค่ะตอนนี้หนูกำลังถ่ายทอดไอ้ไลฟ์สดอยู่ค่ะ ไลฟ์สดอยู่ในเพจ <laughs> อันนี้เป็นเจ้าของรถนะคะค่ะค่ะคุณแม่เสมอค่ะแล้วก็คุณพ่อค่ะ บรรยากาศอบอุ่นของครอบครัวค่ะอันนี้จะเห็นรถแล้วนะคะสวยงามมากค่ะค่ะ ก็จริงๆจะเห็นกันบ่อยแล้วค่ะรถรุ่นนี้นะคะพี่อ้อยพาดูพาส่งมอบกันเยอะเลยแต่ว่า ดูข้างในก็ยังสวยยังถูกใจอยู่ตลอดค่ะค่ะยังโดนใจอยู่ตลอด <laughs> อันนี้ก็เป็นคุณแม่นะคะแล้วก็คุณพ่อค่ะค่ะ เอาเลยค่ะผูกตรงไหนสวยงามเอาเลยค่ะข้างบนเอาตรงนู้นก็ได้ค่ะจ้ะ
พวงมาลัย
ค่ะอ่าเอาเอาเอาผูกด้านข้างก็ได้จ้ะเอาด้านข้าง
ของก็พวงอะไร
นี่ค่ะ
ว่าไอ้ก็ว่า
ค่ะร่ำรวยค่ะคำคูณค่ะ
นี่ใครถ่ายรูปให้ที่ไม่ถ่ายรูปพ่อใหญ่เลย ใหญ่เดียว ที่มาถ่ายรูปพ่อใหญ่ด้วย
ค่ะ
มองไม่ไม่ถ่ายละ
นี่แหละค่ะบรรยากาศส่งมอบนะคะบรรยากาศส่งมอบค่ะวันนี้ค่ะ ก็เห็นลูกค้าดีใจก็มีความสุขค่ะ <laughs> มีความสุขจริงๆค่ะเห็นบรรยากาศอย่างนี้ค่ะ รอเลยค่ะรอเลย <laughs> นี่แม่ด้วยเย้ <laughs> เย้นี่มี เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี คุณแม่
มีใครกล้ามีหนูคนเดียว
โอ้ยเห็นแล้วปลื้มใจค่ะค่ะเห็นแล้วปลื้มใจค่ะบรรยากาศอบอุ่นเลย มีลูกโป่งด้วย <laughs> เอามัดได้เลยค่ะเอามัดได้เลยค่ะ เนี่ยมัด เนี่ยมัดตรงเนี้ยมัดมัดด้านฝั่ง มัดด้านนี้ด้านนี้ก็ด้านนู้น เนี่ยมัดสองฝั่งเนี่ย โอ้มีลูกโป่งค่ะสวย <laughs> เดี๋ยวพี่อ้อยพาโดนรอบๆคันนะคะวันนี้ก็ลูกค้ารับอุปกรณ์นะคะใบมีดผ่านห้านะคะของ spt ค่ะค่ะใช้ดีใช้ทนแน่นอนค่ะราคาประหยัดด้วยค่ะแล้วก็นอกนั้นก็ยังมีโรตารี่ด้วยนะคะค่ะลูกค้ารับอุปกรณ์สามชุดค่ะ โรตารี่ก็จะเป็นของยี่ห้อวิเชียรค่ะขนาดเมตรเก้าห้าเอ่อใช่ค่ะขนาดเมตรเก้าห้าค่ะอ่าจะคุมล้อพอดีค่ะเก็บร้อยล้อได้พอดี อ่า บรรยากาศ อันอบอุ่น นะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายป้ายมีป้ายส่งมอบเดี๋ยวหนูไลฟ์สดก่อนแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวมีป้ายส่งมอบด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่าพี่อ้อยเห็นหน้าตาพี่อ้อยอีกนะคะอ่าตอนนี้ก็เนี่ยค่ะจะเป็นบรรยากาศนะคะเป็นบรรยากาศของลูกค้าค่ะส่งมอบค่ะ ลูกค้าก็มีความดีใจเนาะรับทรัพย์สินเข้าบ้านค่ะเตรียมลูกโป่งเตรียมพวงมาลัยค่ะมาติดรถค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะค่ะพี่อ้อยเห็นแล้วดีใจปลื้มใจจริงๆ <laughs> พี่พี่เอาอันนั้นมาวางตรงนี้เลยจ้ะเอามาวางมาวางเดี๋ยวถ่ายรูปค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะเป็นช่วงพิธีการส่งมอบค่ะเป็นพิธีการส่งมอบ อันนี้ให้เห็นบรรยากาศก่อนให้เห็นบรรยากาศ ความดีใจของลูกค้าค่ะเราเห็นลูกค้าดีใจแล้วก็ดีใจด้วยค่ะแบบปลื้มปิ่มเลยค่ะ นี่ค่ะลูกค้ารายนี้เป็นลูกค้า เอฟ ซี ในเพจพี่อ้อยค่ะเห็นเห็นพี่อ้อยในเพจค่ะจริงๆก็อยู่โคราชนี่แหละค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนาะก็จะเป็นยุคออนไลน์เนาะดูกัน search ดูกันค่ะในข้อมูลในทางอินเทอร์เน็ตค่ะ เห็นแล้วอบอุ่นจริงๆค่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่อ้อยขออนุญาตขอหยุดการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะค่ะเดี๋ยวจะเป็นพิธีการส่งมอบแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ